สวัสดีครับ วันนี้ท้องฟ้า สดใส ครับ ไม่มีเมฆเลยนะ มีต้นไม้ นะสายไฟฟ้านี่สายไฟฟ้าเนี่ยพาดมาตามต้นไม้เลยครับ นี่คือซานแอนโตนิโอเท็กซัส เห็นไหมฮะ สายไฟฟ้าเนี่ยไปตามต้นไม้เลยก็ไม่ได้ตัดต้นไม้ทิ้งก็ไปอย่างนั้น นะครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะต้นบวบยักษ์ของผม ว่าก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ เป็นภาคสองของต้นบวบยักษ์ <coughs> นี่เลย นะจากต้นที่ งอกขึ้นเองนะ งอกขึ้นเองเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ถอนทิ้งใส่ปุ๋ย บำรุงมาขึ้นมา มันจะขึ้นบนหลังคาเนี่ยนะมันอยู่ใต้หลังคานะเนี่ย แล้วก็ใช้เชือก ขึงมันไปตามที่เราต้องการนะ กลายเป็นต้นบวบยักษ์ นะ นี่ตอนนี้มัน หลังจากพื้นที่ตรงนี้เต็มเนี่ย ยอดมันก็ยังมีอีกยอดมีอีกเยอะแยะ เนี่ยยอดขึ้นอีกเยอะแยะ ก็เลยลากให้ขึ้นไปตามต้นไม้ นะ ขึงเชือกไปตามต้นไม้ แต่ปรากฏว่า เนื่องจากว่า พอมีลูกแล้วเนี่ยมันแมงวันทองมันเจาะเสร็จแล้วลูกมันก็ไม่โตนะรุ่นแรก4 ลูกได้กินลูกเดียว เพราะนั้นเราก็ต้องมาห่อฮะห่อไว้นี่เห็นไหม นี่ห่อไว้นี่ ใช้พลาสติกห่อไว้ไม่ให้แมงวันตอม ห่อไว้ห่อไว้ห่อไว้ถ้าเผื่อปล่อยให้ไปขึ้นต้นไม้ต่อไปจะห่อไม่ถึง นะ ก็เลย ขึงเชือกใหม่นะให้มันมาทางนี้ บังคับมันนะเนี่ยยอดเหล่านี้ต้องบังคับ ให้ไปตามนี้ให้หมด เนี่ยให้มันไปตามนี้ให้หมด ไปตามเชือกเนี่ย ต้องดึงลงมานะไปตามเชือก ให้ไปตามนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะห่อไม่ได้นี่ห่อไว้นี่เริ่ม ถ้าไม่ห่อไม่โตเลยนะเพราะแมงวันทองเจาะหมด นะเนี่ย ดูภาพรวมเป็นอย่างนี้ นะครับ ต้องบังคับ แล้วต้องห่อไม่งั้นไม่ได้กิน มาดูต้นนี้ ลูกนี้โตแล้วเห็นไหม นี่ ลูกนี้โตแล้ว เอากระดาษห่อออกมา ยาวเกือบศอกแล้วเนี่ย ยาวเกือบศอก นี่ยอดใบกำลังขึ้นเดี๋ยวต้องลากไป นะครับ สรุปก็คือต้องห่อถ้าไม่ห่อแมงวันทองเจาะหมดเลยนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ ติดตามความก้าวหน้าของ ต้นบวบ นะ ในซานแอนโตนิโอเท็กซัสบวบยักษ์นะเดี๋ยวต่อไปจะ มีลูกเพิ่มอีก ก็อาจจะมีการ ติดต่อ ภาค 3 กันอีกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวจะ บังคับยอดให้ไปทางด้านทิศโน้นนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามกรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ให้ช่องกุศลแชนแนลพากินเที่ยวอเมริกาด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ